สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Everdime Care นะครับวันนี้นะครับเรามีสาระดีๆสาระน่ารู้มาฝากท่านผู้ชมกันนะวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูวิธีการตรวจเช็คว่าจารบีชุดท้ายตันนั้นมีวิธีการตรวจเช็คอย่างไรและมีขั้นตอนและวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นอย่างไรนะครับเพื่อให้อายุการใช้งานของรถปั๊มท่านอายุการใช้งานที่นานขึ้นและก็ยาวขึ้นนะครับตามผมไปดูพร้อมกันเลยครับเชิญครับ
ตรวจเช็คระดับจารบีกระปุกมือโยกว่าระดับจารบีปกติสะอาดหรือไม่นะครับหลังจากนั้นนะครับทดลองโยกจารบีมือโยก สังเกตถ้ากรณีที่จารบีมือโยกแข็งหรือสู้มือนั้นแสดงว่าอาจจะมีการอุดตันของจารบีชุดท้ายหรือกล่องจ่ายจารบีมีปัญหานะครับหลังจากนั้นให้ดำเนินการ ถอดแป๊บจารบีที่เข้าบริเวณจุดต่างๆที่บริเวณ hopper ออกทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นให้ทดลองโยกจารบีมือโยกและสังเกตดูว่า มีจารบีไหลออกมาบริเวณปลายสาย จารบีที่เราถอดออกหรือไม่นะครับถ้ากรณีที่ จารบีไหลออกมาบริเวณปลายสายทั้งหมดที่เราถอดออกแสดงว่ากล่องจ่ายไม่มีปัญหานะครับหรือไม่มีการอุดตัน จากนั้นให้ใช้กระบอกอัดจารบีมือโยกนะครับต่อตรงบริเวณด้านท้าย hopper สามจุด นะครับแล้วทดลองอัดจารบีสังเกตดูว่ามีจารบีไหลออกมาบริเวณชุดซีลด้านท้ายของตัว S-valve หรือไม่นะครับถ้ากรณีที่ มีจารบีไหลออกมาบริเวณชุดซีลด้านท้ายแสดงว่าไม่มีรูอุดตัน ใช้กระบอกอัดจารบีนะครับต่อตรงบริเวณแกนใบกวนทั้งสองด้าน อัดจารบีนะครับและสังเกตว่ามีจารบีไหลออกมาบริเวณแกนทั้งสองด้านหรือไม่นะครับ บริเวณฐานกระบอก plunger ทั้งสองด้านนะครับใช้กระบอกอัดจารบีต่อตรงและอัดจารบีสังเกตดูว่ามีจารบีไหลออกมาบริเวณฐานกระบอก plunger ทั้งสองด้านหรือไม่นะครับตำแหน่งแกนคอ S-valve นะครับใช้กระบอกอัดจารบีต่อตรงและอัดจารบีทั้งสองด้านสังเกตว่ามีจารบีไหลออกมาบริเวณ แกน S-valve ทั้งสองด้านหรือไม่นะครับถ้ากรณีที่มีจารบีไหลออกมาทุกจุดนะครับแสดงว่าชุดท้ายจารบีไม่มีการอุดตันนะครับ
สำหรับคลิปวิดีโอที่ท่านได้ชมเป็นเบื้องต้นนะครับเป็นวิธีการแนะนำ วิธีการตรวจเช็คจารบีชุดท้ายที่ตันและก็วิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับอย่าลืมนะครับนำไปใช้งานเพื่อยืดอายุการใช้งานของรถปั๊มของท่านให้มีอายุการใช้งานที่คุ้มค่าคุ้มราคามากขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับเลือกใช้สินค้าเอเวอร์ดามนะครับสินค้าที่ดีมืออาชีพปลอดภัยครับสวัสดีครับ